สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับ วันนี้วันที่ 24 ธันวาคม 2568 นะครับ เป็นวันก่อนวันคริสต์มาส 1 วันนะครับ เราใช้ Christmas Eve นะฮะ EVE นะครับ ถ้า Eve เนี่ยไปตามหลังนะครับ วัน นั่นก็หมายความว่าจะเป็นวันก่อนวันนั้น 1 วันนะครับ งั้น Christmas Eve ก็คือวันที่ 24 ธันวานะครับ ก่อนวันคริสต์มาส 1 วัน หรือเป็น Birthday Eve นะครับ ก็เป็นวัน ก่อนวันเกิด 1 วัน หรือจะเป็น Wedding Day Eve นะครับ ก็ อาจจะเรียกว่าเป็นวันสุกดิบนะครับ งั้น Eve นั้นก็เป็นคำนะครับที่ใช้ลักษณะนี้ วันนี้เป็นวัน Christmas Eve ผมเคยทำคลิปเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ทำไว้เมื่อ 9 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นอุปกรณ์กล้อง อุปกรณ์ไมโครโฟนนะครับ แล้วการตัดต่อไม่ได้ง่ายเหมือนปัจจุบันนะครับ ก็พยายามนะครับที่จะทำคลิปนั้นออกมาเล่าเรื่องของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ฝรั่งตัวอ้วนๆมีหนวดนะครับ แล้วก็ขี่ พาหนะนะครับที่เป็นตัวเลื่อน มีกวางเรนเดียร์นะครับ ลากแล้วก็ปีนลงปล่องไฟนะครับ เอาของขวัญมาให้เด็กๆนะครับ ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่เป็นตำนาน จาก สิ่งที่เป็นเฉพาะนะครับในประเทศตะวันตกเป็นเทศกาลนะครับที่เฉลิมฉลองนะครับเป็นช่วงวันหยุดยาวของ ชาวยุโรปนะครับ ก็กลายมาเป็น เทศกาลสากลนะครับที่เฉลิมฉลองกันทั่วโลกนะครับ แม้ว่าบ้านเรานะครับจะไม่มี สภาพแวดล้อมไม่มีหิมะนะครับ เหมือนกับวัฒนธรรมตะวันตกนะครับ เราก็มี การตกแต่งนะครับมุมหนึ่งมุมใดของสำนักงานของบ้านนะครับ มีเอาสำลีนะครับเอาสเปรย์นะครับมาพ่นกระจกนะครับให้ละไม้คล้ายคลึงนะครับกับ มีหิมะตกนะครับ แล้วก็ยังมีต้นคริสต์มาสนะครับขายกันมี อุปกรณ์นะครับตกแต่งต้นคริสต์มาสนะครับก็จัดกันบางบ้านก็เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนธันวาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น นี่ก็คือเทศกาลนะครับที่ใกล้ปีใหม่นะครับ จะ ห่างจากปีใหม่ ที่เป็นปีใหม่สากลนะครับ ประมาณ1สัปดาห์นะครับ ก็ เป็นเทศกาลเฉลิมฉลองใหญ่นะครับทั่วโลก เพราะฉะนั้น เราก็จะมาสนใจนะครับว่าแล้วลุงซันตาใจดีของเด็กๆมีตัวตนจริงหรือเปล่านะครับ ผมว่าโดยเฉพาะเด็กๆเขาอาจจะไม่ได้สนใจนะครับที่ไปที่มาแล้วแต่ว่าเขาสนใจเพียงแต่ว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่เขาจะได้ของขวัญนะครับจะมีเกมรื่นเริงนะครับ ก็เป็นช่วงวันที่ครอบครัวนะครับโดยเฉพาะของชาวตะวันตกนั้นได้ เป็นวันหยุดยาวนะครับแล้วก็มาใช้ชีวิต ด้วยกันนะครับ อาจจะปีละครั้งนะครับจนคร่อมนะครับไปถึงช่วงปีใหม่ ซันต้าเป็นใครนะครับ ซันต้าเป็นลุงแก่อ้วนๆหนวดขาวนะครับใส่ชุดสีแดงขับ เลื่อนลากด้วยกวางเรนเดียร์นะครับ เอาของมาแจก จากการ์ตูนนะครับหรือจาก ภาพยนตร์เกี่ยวกับเด็กๆซันตาก็จะ ปีนลงมานะครับแม้ว่าตัวอ้วนก็จะปีนลงมาจาก ชิมนี่นะครับปล่องไฟ ก็เป็นเรื่องราวที่ คนทั่วโลกนะครับได้เห็นภาพเหล่านี้นะครับแล้วก็มีเพลง ของโบสถ์นะครับที่จะร้องในเทศกาลคริสต์มาสนะครับ เรื่องของชื่อซันตามาจากไหนนะครับ ถ้าไปดู ดั้งเดิมเลย ซันตานะครับ ก็มาจาก Saint นะฮะ Saint แปลว่านักบุญนะครับ ไปดูภาษาเยอรมันนะครับ Klaus นะฮะ Klaus คำนี้ก็แปลว่านักบุญเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นที่ไปที่มาการเรียกบางทีเรียกจากเสียงนะครับ ซันตาคลอสมาจากไหน ถ้าบอกว่า ซันตานะครับเป็นนักบุญนะครับเป็นนักบุญของศาสนาคริสต์นะครับ เพราะฉะนั้นซันตาซันน่าจะมาจาก Saint นะฮะ Saint ชื่อของนักบุญคนนี้ก็คือ นิโคลนะฮะหรือไม่ก็ นิโคลัสนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาออกเสียงนะครับหู ที่เราได้ยินนะครับ ว่าเซนต์นิโคลัสเวลาฝรั่งเขาพูด เวลาเขา pronounce นะครับก็เป็นเซนสกฤตนะครับ เราก็ได้ยินเป็นซันตาคลอสนะครับทั้งที่เซนหรือซานเนี่ยหรือคลาสนะครับทั้งสองคำนี้ เป็นคำที่มีความหมายนักบุญนะครับคลาสเนี่ยเป็นภาษา เยอรมันนะครับสะกดว่า Klaus นะครับเอาละครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็รู้จักว่าเป็นคุณลุงซันตา แล้วก็ยังมีตำนานนะครับที่พูดถึงเนี่ย บ้างก็บอกว่าต้นกำเนิดนะครับมาจากเดนมาร์กนะครับ แล้วก็มีตำนานที่พูดถึงนะครับอาจจะพิสูจน์ไม่ได้นะครับแต่ล้วนแล้วนะครับก็เป็นที่ไปที่มาแม้กระทั่งขนนะครับ สีขาวๆนะครับบนเสื้อคลุมแดงนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของตำนานซึ่งผมเคยเล่าไว้นะครับเมื่อ9ปีที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องของซันตาเป็น ตัวละครนะครับในตำนาน ก็น่าสนใจ แล้วก็ ทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะเห็นนะครับว่ากรุงเทพเนี่ยค่อนข้างจะเงียบนะครับ ตามสำนักงานต่างๆนะครับก็มีการประดับนะครับ ต้น ต้นสนนะครับต้นคริสต์มาสมีหิมะนะครับ เดี๋ยว อยากจะให้มาดูนะครับว่าคลิปความยาวประมาณ10นาทีนะครับที่ผมเล่าเอาไว้เมื่อเกือบ10ปีที่แล้วนะครับตอนนั้นก็พยายามนะครับที่จะทำรวบรวม เรื่องราวของซานตาคลอส มาเล่าเพื่อจะให้เราได้รู้ถึงความเป็นมานะครับของเทศกาลนะครับคริสต์มาสนะฮะ ว่า มีความเป็นมาอย่างไรนะครับซึ่งก็แตกต่างกันนะครับแตกต่างกันตำนานเรื่องเล่าเนี่ยนะมันก็มีหลาย region หลายตำนานเดี๋ยวมาดูคลิปนะครับประมาณ10นาทีที่ผมทำไว้เมื่อ9ปีที่แล้วนะครับ
สวัสดีครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษาครับ วันนี้เป็นวันที่ 24 ธันวาคม เป็น Christmas Eve นะครับ Christmas Eve หมายถึงวันก่อนวัน คริสต์มาส1วัน ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือแปลว่าวันศุกร์ดิบ คำว่า Eve ไปต่อท้ายวันใดก็จะหมายถึงวันที่ก่อนวันนั้น1วันนะครับเช่น Birthday Eve วันก่อนวันเกิด1วัน New Year's Eve ก็คือวันสิ้นปีนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งตัวอ้วนใจดีแจกของขวัญเด็กในช่วงเทศกาลคริสต์มาส แน่นอนครับเขาคือซานตาคลอสครับ วันนี้จะมาเล่าตำนานของซานตาคลอสเพื่อที่ให้ทุกท่านเอาไปเล่าลูกๆหลานๆนะครับว่าซานตาคลอสมีที่ไปที่มาอย่างไร ซานตาคลอสมีหลายชื่อครับเมื่อแต่ก่อนนี้เนี่ยก็คือ Saint Nicholas Saint Nick Saint Nicole Kris Kringle Paul Nickel นะครับ ตำนานของซานตาคลอส มาจากชาวดัชครับที่ไปตั้งรกรากอยู่ที่นิวยอร์กของประเทศสหรัฐอเมริกา เขาก็จะมีเทศกาลรื่นเริงประจำปีโดยจัดทุกวันที่ 6 ธันวาคมนะครับ กลุ่มชาวดัชก็จะมีการเอาของขวัญ ของเล่นขนมมาแจกเด็กๆทีนี้ทำให้ชุมชนรอบๆเนี่ยนะฮะที่เป็น English speaking community เนี่ยนะครับ ก็ได้เข้ามาดูเที่ยวงาน festival ของชาว ดัชหรือชาวฮอลแลนด์เนี่ยนะครับ ก็ชื่นชอบธีมของงานเป็นธีมที่มีความสนุกรื่นเริงเป็นธีมที่สอนให้เด็กรู้จักในเรื่องของการให้การ give นะครับเป็นเรื่องของลดละในเรื่องของ ความเห็นแก่ตัว เป็นการที่สอนให้เด็กรู้จักคำว่า selfless นะครับ ก็เลยนำเอางานรื่นเริงตัวนี้มา ใช้มาปรับใช้ในช่วงวันคริสต์มาส เพราะฉะนั้นซานตาคลอสก็เริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องกับคริสต์มาสตั้งแต่ ตอนนั้นเป็นต้นมานะครับ ทีนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของชื่อซานตาคลอสมีที่มาก็จากงานประเพณีของชาวดัชครับ ชาวดัชเวลาออกเสียงเซนต์นิโคลัสเนี่ย เนื่องจากชาวดัชจะออกเสียงเร็ว พูดเร็วนะครับ ทำให้คนที่พูดภาษาอังกฤษหรือเป็นคนอเมริกันในละแวกใกล้เคียงเนี่ยได้ยิน accent ได้ยินเสียงที่ดัชพูดออกมาเนี่ย ว่าซานตาคลอส ก็เลยเวลาพูดต่อก็จะใช้ แทนที่จะพูดว่าเซนต์นิโคลัสก็เป็นซานตาคลอสนะครับ อีกตำนานหนึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากมีชุมชนเป็นคนเยอรมนีนะครับที่อาศัยอยู่ทางตะวันตกของนิวยอร์กในรัฐเพนซิลเวเนีย ก็รู้จักเซนต์นิโคลัสเหมือนกัน แต่เขาจะรู้จักในชื่อภาษาเยอรมันก็คือ Pelz Nickel นะครับ Pelz Nickel เนี่ยมีความหมายทางเยอรมันเนี่ยภาษาเยอรมันคำว่า Pelz P E L Z นะฮะ คำนี้แปลว่า fur แปลว่าขน นะครับ ส่วน นิเคิลก็มาจากนิโคลัส เอาละครับจากชื่อทีนี้มาดูว่าซานตาคลอสมีตัวตนจริงหรือเปล่านะครับ ในตำนานเล่าว่ามีชาวเยอรมันนะครับที่ เกิดที่เมืองบาวาเรียในเยอรมนีเนี่ยมาอาศัยตั้งรกรากในนิวยอร์ก ชื่อว่าโทมัส นาสต์ เขามีอาชีพเป็นคนเขียนภาพเป็น American painter นะครับ ก็มีคนขอให้เขาวาดภาพของซานตาคลอสขึ้นมาจากจินตนาการของเขาที่คิดว่าเป็นบุคลิกของชายใจดี รูปร่างอ้วนเตี้ย short เตี้ย fatty นะครับ เขาก็เลยใช้ความทรงจำเก่าสมัยที่เขายังเล็กๆ ยังอาศัยอยู่ที่เมืองบาวาเรีย เขาก็ได้รับการแจกขนม แจกของเล่นเค้กจากผู้ชายใจดีคนหนึ่งในจินตนาการของเขา แล้วเขาก็มาวาดภาพผู้ชายคนนี้ สุดท้ายก็มาเป็น รูปของซานตาคลอสที่ทุกคนฝัง ติดตาติดใจอยู่ทั่วโลกทุกวันนี้นะครับ พอถึงยุคปัจจุบันในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเราก็จะเห็นซานตาคลอสอยู่ทั่วไป ในทุกสถานที่ทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะในประเทศสหรัฐอเมริกาทางอังกฤษนะครับ ก็จะมีคนที่แต่งตัวเหมือนซานตาคลอสหรือว่าอาจจะเลียนแบบมีหนวดขาว สวมเสื้อสีแดงก็มายืนตามสวนสาธารณะบ้างหน้าตึกในที่ชุมชน เพื่อจะขอเงินขอของขวัญนะครับ ก็ในช่วงเทศกาลคริสต์มาส แต่ในส่วนของศูนย์การค้า shopping mall store ต่างๆ ก็จะเห็นเด็กเนี่ยเข้าแถวเพื่อที่จะรอรับ ของขวัญจากมือซานตาคลอสตัวเป็นๆนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ผมมีคลิปสั้นๆของทาง Voice of America เป็นรายการที่พูดเกี่ยวกับที่ไปที่มาของซานตาคลอสที่ผมได้เล่าเกริ่นให้ฟังแล้ว เพื่อท่านจะได้ฝึกภาษาอังกฤษ แล้วก็จะได้เพลิดเพลินไปกับที่ไปที่มาของซานตาคลอสแล้วก็จะได้เข้าใจเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีการพัฒนาของคำกว่าจะมาใช้ในปัจจุบันนี้ Merry Christmas ครับ พบกันใหม่ในคลิปตอนหน้าสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านทุกครอบครัวมีความสุขในวันคริสต์มาสมากๆนะครับ โชคดีและสวัสดีครับ
Now the VOA Special English Program, Words and Their Stories.
Santa Claus is someone who will remain in the hearts of children forever. He is the make-believe person who brings toys and other gifts to children at Christmas. To grown-ups, he is a special symbol of goodwill and selfless giving. Santa Claus also has some other names: St. Nicholas, St. Nick, Kris Kringle, Pelznickel. Two of his names, Santa Claus and St. Nicholas, both come from the Dutch, who settled in New York long ago. The Dutch believed St. Nicholas gave gifts to children. They honored this kindly saint with a yearly festival on December 6th. The English-speaking people who lived nearby greatly enjoyed Dutch festivals, and they brought the saint and the custom of giving gifts into their own celebration at Christmas time. The Dutch spoke the name St. Nicholas very fast. It sounded like Sinterklaas, and so when the English said this word, it sounded like Santa Claus. West of New York, in Pennsylvania, many German farmers had also heard of St. Nicholas, but they called him Pelznickel. This word came from pelz, meaning fur, and nickel for Nicholas. And so to the Germans of Pennsylvania, St. Nicholas, or Pelznickel, was a man dressed in fur who came once a year with gifts for good children.
Soon people began to feel that the love and kindness Pelznickel brought should be part of a celebration honoring the Christkindl, as the Germans called the Christ child. After a time, this became Kris Kringle. Later, Kris Kringle became another name for Santa Claus himself. Whatever he is called, he is still the same short, fat, jolly old man with a long beard, wearing a red suit with white fur. The picture of Santa Claus, as we see him, came from Thomas Nast. He was an American painter, born in Bavaria. He painted pictures for Christmas poems. Someone asked him to paint a picture of Santa Claus. Nast remembered when he was a little boy in southern Germany. Every Christmas, a fat old man gave toys and cakes to the children. So, when Nast painted the picture, his Santa Claus looked like the kindly old man of his childhood. And through the years, Nast's painting has remained as the most popular picture of Santa Claus. Santa can be seen almost everywhere in large American cities during the Christmas season. Some stand on street corners, asking for money to buy food and gifts for the needy. Others are found in stores and shopping centers. It is easy to find them by the long lines of children waiting to tell Santa what they want for Christmas.
ครับท่านผู้ชมครับก็สำหรับปีนี้นะครับ 2568 นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ เด็กๆก็มีความสนุกในกิจกรรมต่างๆนะครับ ในเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับ 2025 นะครับ 2025 Merry Christmas ครับ สวัสดีครับ